เริ่มต้นด้วยดอกแรกของคืนนี้งามบ่งามบ่ฮู้งามบ่งามบ่ฮู้โอ้ยแก้ว อ้าวไม่ก็โอ้ไม่เชี่ยข่อยไปใส่บาน หาไม่เชี่ยบ่ได้พี่น้อง เฮาต้องหาไม้เชี่ย ดอกเดียวนี่บ่แถวนี่อุ้ยเสียงอึ่งไหม ฝนตกแห้งดิเมื่อคืนนี่ไปไต่อึ่งพร้อมเลยไต่อึ่งพร้อมเลยไต่อึ่งพร้อมเลย ไป สาธุสาธุเด้อขออนุญาตบาดคำเด้อ จังใดก็ได้ อย่าหลอกลูกหลอกหลานเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเข้าลูกหลานมาดีบ่ได้มาหายให้ลูกหลานมันมานเด้อ อยากได้เฮ็ดละโงกเหลียงหมูใหญ่ๆ ดอกนี้เป็นจังได ดอกนี้เป็นจังไดดอกนี้เป็นจังไดพี่น้องผมอุ้ยจวด จวด เห็นยังวะ เอาไว้ก่อนหรอวะ เออ เสียงอึ้งห้องห้องเราไปใส่วะ พอได้เจียงบ่เนาะครับเนาะมื้อนี้บ่แม่นหาง่ายเห็นว่ามีเขามาได้คู่มือเพิ่นว่าโอ้ยมันหาง่ายจังซั่นจังซี่บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อม โอ้ อืม โอ้ยฮอดซองยาสูบ อีหยังวะ ผู้ใดเข้ามาวะ เห็ดก่อพี่น้องก่อก็ต้องเอาก่อก็ต้องเอาแก้ว แสดงว่ามีซองยาสูบแนวนี้ ต้องมีผู้ชายเข้ามาแล้วก็สูบยา แล้วก็ค่อนข้างมีเงินสามารถซื้อยาซองจังซี่ได้ในราคาที่เว้าแดงว่าใบแดงใบหนึ่งเนี่ย ต้องเป็นคนที่ มาดีจักหน่อย โอ้ยหมาบหมาบอยู่พุ่น โอ้ยหมาบหมาบอยู่พุ่น แต่ แต่เก่ามีลักษกรอยู่นี่ปึ๊บปึ๊บ เขาเจ้ามาไต่แล้ว บ่เป็นหยัง เขาป้าทางพี่บ่ เฮ้ย มา หาอยากหากินหายากพี่น้อง หาอยากหากินหายาก บ่หาง่ายๆก็แล้วกัน มื้อนี้กะว่าเอาป่นเดียวพอเอาป่นเดียวพอ สิได้บ่ แต่ใส่เบ็ดกบบ่พี่น้องว่า คือสิมีแต่ตัวทอฝ่ามือนี่เนาะ อืม อิหยังนี่โอ้เห็ดถ่าน เห็ดถ่านถ้าเบิ่งเด้อบ่าวมีเสียดอิหยังให้เบิ่งเด้อ เบิ่งทางรางมันสิเป็นจังไดต่อไป มันสีแดงเขาเอิ้นเห็ดถ่านเลียด อ่ะไปนำกันซะก่อน หายากบ่พี่น้องว่า <laughs> มันก็ฝนเลงเนาะครับเนาะสิมันเกิดง่ายๆก็คือสิบ่ เพราะฉะนั้นแล้วก็ อดเอาติ ว้าว มื้อนี้ ขออภัยครับ อืม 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 งึดพวกมาเจ็บกลางเว้นมาเจ็บคู่มือแล้วเขาเจ้าได้จังใดวะ ขนาดบ้ามีมาไต่เอาคักยังบ่ได้อยู่ โอ้อึดพี่น้องอึด อึดอยู่เด้นี่พี่น้อง ป่านนี้ยังบ่ทันเห็นอยู่ โอ้ย ขอจักห้าสิบจุ่มคันได้แนวนี้ขอห้าสิบจุ่มจบเลยขอห้าสิบจุ่มจบเลยพี่น้องอืม มันก็สิหายากกว่าทองคำพุ่นตัวนี่ ทองคำบ่ต้องเว้าถึง ยากอยู่แล้ว ไอ้นี่ยากกว่าทองคำอีก คิดเบิ่งเอา โอ้ นายกก็แจกเงินซอยผู้เก็บเห็ดแหน่ มื้อละสี่ห้าพันนี่เป็นหยังโอ้ไปเก็บเห็ดเมียใส่พลังงานว่าซั่นกะ แจกจ่ายผู้เก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะมื้อละห้าพัน ห้าพัน เอ้าคันแบบนี้ขออีกห้าสิบดอกคันแบบนี้ขออีกห้าสิบดอก เป็นหยังยามอยู่ไกลเห็นคือเป็นสีนี่วะ ปกอยู่ งามดอกดอกนี้งาม บอกเลย คันว่ามีคนเข้ามาก้อนบ่แม่นนะ บ่น่าสิมีคนเข้ามาก้อนดอกพี่น้อง มีคนเข้ามาก้อนมันต้องเห็นกัน บู อึดแถว มื้อนี้อาจสิเป็น มื้อ เก็บมื้อนี้แล้วบ้ามีอาจสิพักเด้อครับเด้ออาจสิพักจัก ข้าวอ่ะถ้าให้ฝนหยุดมันร้อนจักสี่หามื้อจังมาเก็บกันแบบนี้ ถ้าฝนคุมื้อบ้ามีก็บ่ไข่ไอ้บ่สำบายแล้วก็อีกอย่างเห็ดมันก็บ่ค่อยเกิด อืม อืม อืมก็เฮ็ดไตเบี้ย อาจมื้อนี้อาจสิได้ล้มเลิก ได้ซ้ำนี่ก็สิเอาไปให้ผู้เขาเจ้าเก็บได้หลายกว่านี้นะให้เพิ่นตื้มกัน อู้ อู้ ผู้ใดบ่เคยเห็นเห็ดข้าวแป้งหรือว่าเห็ดดินเบิ่งเด้อ นี่แหละเป็นหยังดอกบ้ามีจังว่าแซ่บที่สุดในโลกตัวนี้ย่ามแกงแล้วมันสิบ่เหนียว มันสิบ่แข็ง มันสิบ่แข็งมันสิบ่เหนียวนี่เห็ดข้าวแป้ง เห็ดดินเห็ดสีแทบที่สุดในโลกสำหรับบ่าวมีแล้วนี่ ล้างยากบอบบางล้างยากเห็นว่าสุนนี่หักล่ะนี่ ต้องถนอมอ่ะทนุถนอมเกิดมาเป็นคุณหนูคักเห็ดอันนี้ ต้องเข้าใจมันเข้าใจธรรมชาติของเห็ดเนาะครับเนาะ โอ้ พูดแมบแมบมากพูด แมบแมบมากถ้าพูดแล้ว อุ้ยเห็ดอีหยังเพิ่นว่าอุ้ย เห็ดถ่าน ผู้ใดบ่เอาเฮาเอาไว้ก่อนพี่น้องเฮาเอาไว้ก่อน ผู้ใดบ่เอาเฮาเอาไว้ก่อน มันมีคนบ่เอาแต่ว่าถามว่ากินได้บ่กินได้เฮาต้องเอาไว้ก่อนนะเพียมีผู้เอาเฮาเอาไปแจกคนเฮาเอาไปแจกคน เราเอาไปแจกคน หมานอยู่หมานอยู่หมู่นี่หมู่ใหญ่ดี หมู่นี่หมู่ใหญ่ดีหมู่นี่หมู่ใหญ่ดี เอาหมุน หมุนกับหมุนของตัวเอาคันที่เปาะไรก็ได้ โอ้ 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 เอาไปแจกคนพี่น้องเอาไปแจกคน ผู้เพิ่นเอาเพิ่นเอาเด้นี่ผู้เพิ่นบ่มีโอกาสเลยมาเก็บแต่ว่าดอกแง่สิเฮากะทีมนี่ นี่เฮาบ่เอาถ้าเบิ่งเด้อมันสิเป็นสีเลียดๆเขาเอิ้นว่าเฮ็ดถ่านเลียดถ้าเบิ่งเด้อ อืม เอาคนเอาคนคนมาคนมา คนมาคนมา คนมาแล้ว คนมาแล้วเอาถือไปนำให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดถ่านเลียดเป็นแนวใด อืม แม่แม่มาก เห็นปะ เห็นปะ โอ้ยสุดยอด สุดยอด สุดยอด เห็นปะนี่นี่นี่เห็ดถ่านเลียดนี่ พอจับมาเนี่ยแดงจึ้งครึ่งโหลดบ่เป็นหยังทิ้งไว้นี้ ถ้ามันกินได้ ผู้กินเพิ่นก็กิน เขาเก็บไปแจกคนพี่น้อง แมบแมบมาแล้ว แสงแมบแมบมาแล้ว แสงแมบแมบมาแล้ว เสียงแมบแมบมาแล้ว อ้าวแก้ว เสียงแมบแมบมาแล้วเป็นผู้ใดบ่หูแต่เฮาต้องแล่นใส่อย่างเดียว ที่จังบ้ามีบอก บ่แล่นใส่บ่ได้เพราะว่า เอาดอกนี้เอาไป เฮ็ดเป็นคลิปสั่นสอนความรู้ให้ผู้ชม อืมแต่ย่านแม่นบ่ อย่าไปย่าน สอนความรู้ให้ผู้ชมเนาะครับเนาะ อืม อุ้ยดอกนี้แฮงใหญ่ ใส่ปะ เนี่ยหลายเทียแล้วพอเห็นบ้ามี มาบมาบนี้มาบมาบนี้แปลว่าอีหยังวะ แปลว่าอีหยังวะ ฮะ เฮ้ยมันแม่นบ่เนี่ย ขอบคุณทุกไลค์สุขสับสุขการที่การตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองแก้วดอกสุดท้ายท้ายสุดโคตรงาม เลี่ยงกันยังสีเบิ้ง เลี่ยงกันยังสีเบิ้ง พุ่นนะแก้วขอบคุณครับสวัสดีครับ